ยิ้มแย้มนะแม่ เก็บพริก เถ้าแก่เนี้ยอุ้มหลาน หยอกหลานหน่อย เฮ้ เฮ้ อย่างงี้น่ะ <laughs> หยอกหลานหน่อยจะได้ตื่นเต้น กำลังเลือกพริกจ้า เลือกพริก อะไรน่ะ จะเลือกที่มันไม่ค่อยสวยออก เอาแต่เม็ดงามๆ ไว้ พนักงานเลือกพริก อันนั้นก็เล่นแต่แมว โอ้
แมวอะไร ไม่เคยเห็นแมว
ก็เคยเห็นอยู่ แต่ว่ามันก็น่าฮักเนาะ
พ่อยังหยอกมันเลยเมื่อเช้า
เออ แล้วเจ้ายังหยอกมันเลย
หยอกอะไร
เมื่อเช้าพ่ออุ้มมาอย่างนี้
เออ ตอนดึกๆ ก็เอามันไปนอนเล่นนำ เออ ว่าแต่เขา เปา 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 เปาจ๋า แมว แมว เขาบอกว่าเลี้ยงสัตว์นี่ได้บุญเด้ ได้บุญหลายเด้ เอ้า เลี้ยงเขาให้ดีๆ เนาะ บ่แม่นเลี้ยงเขามาฆ่า น่ะ เห็นไหม ว่าแต่เขาเจ้าของก็หยอกคือกัน เบิ่งติล่ะน่ะ เห็นไหม นั่น นั่น เห็นไหม ก็หยอกคือกัน ฮักคือกัน ปกติครอบครัวนี่บ่ค่อยมักแมว <laughs> แต่เจอแมวตัวนี้แหละ รักน่ะ นี่ เอ้า
พ่อมันกระโดดไปแล้ว คุยดู
ยังบ่ทันได้แห้ง ยังบ่ทันได้แห้งดีเลย แดดมันบ่ค่อยมี ฝนตกทุกมื้อ มื้อนี้ก็ลมก็บักแฮงหนึ่ง เอา พากันเก็บแหน่ พากันจอบแต่แมว โอ้ ตาย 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 ตาย
เอาเบี้ยมาก่อน
เฮ็ดงานก่อน ถ้าบ่เฮ็ดงานสิได้มีค่าจ้างอยู่บ่
ปั่นพริกป่น
เลือกเม็ดงามๆ ไว้ เออ อุตสาหกรรมในครัวเรือน ฮะ ปิด แต่ว่าเลือกไอ้เม็ดที่มันไม่สวยน่ะ อย่างเงี้ย เองจะเลือกเม็ดที่มันสวยๆ น่ะไว้ ฮะ เอา ก็อยากมีเม็ดสวยๆ ก็เขาคือกันเด้ <laughs> ทำไมจะไปวิ่งแล้วเนี่ย
โอ้โห มันพริกป่นก็บดปนกันหมดเลย
ก็รู้อยู่
มันนั่นก็เผ็ดกันอย่างเดียวลง
มีคนสั่งได้พริกใหญ่ พริกใหญ่เนี่ย
ใช่
เอาแต่เองยังไม่อยากขายเฉย
ฟัน
ขี้คร้านเลือกเม็ดสวยๆไงก็เลยไม่อยากขาย
ขายป่นดีกว่า ถุงละ10 บาทอะไรมีคนมาหาซื้อคือเขา โอ้ไม่เคยปลูกเลย
เออ น่ะมันยังไม่แห้งดีเลยย่างย่างแล้วนะแต่ว่ามันไม่มีแดดตาก
อ๋อ
ทำไม เปา เอ้ย อืม อืม โมโหบ่ หืม มือจับพริกนะนี่ นี่ไปเดี๋ยว
ถ่ายไว้เอาไปลง ถ่ายให้ดู
สวัสดีครับก่อน
<laughs> ภาคเอาเอง อะไรปิดปากมันถ่ายแล้ว อ้าว นี่ก็ไม่ได้
เจ็บโอ้ย ไปนาเด้อ
นี่ก็
อุ้ยตะคุบตะคุบตะคุบ มันโยกนะ มันโยกนะ เอาเลยเป้าเออน่ะ
อุ้ยเจ็บเลย
เออน่ะ
บอกว่ามันเจ็บมันเจ็บ
มันโยก เออน่ะ ระวังมันกัดเด้อ
อืมอืม
แล้วก็โดนเนี่ย พี่ขมิ้นหยอกหนูหน่อย
โอ้โหโยกอะไรเจ็บ
พี่ขมิ้นหยอกหนูหน่อย เออน่ะ
กินพริกไม่ได้หรอก
อ่ะ
เป็นรอยเลยเนาะ พูดกลับไปกลับมา
เอาเมงส่งมา ขับรถนาน
ขับรถพอมา
ใครเขาจะเดินมาส่งไอ้ทิศตั้งไกล ใครเขาจะเอารถสายสุกมา ฮู้บ่ว่าเจ้าของเมาน่ะเป็นจังไดเนี่ย ฮะ
ดูดอก
โอ้
จะนอนอยู่เหมือนกันนี่
ไผนอน
รักแล้ว จำไม่ได้
วันนี้คู่แฝดไม่อยู่นะ ก้อยไม่อยู่
เอาไปไหน
ไปนางรอง
หาใคร
อ้าว ก็ไปกับหมู่กับเพื่อนเขาแล้วเนาะ เออ ลุงก็ได้
หมู่เพื่อนไหนวะ
อ้าว ยังอยากหุงเขาอีก ท่านประยุทธ์ ท่านจะไปไหนน่ะ
ท่านประยุทธ์ไปกิน
ท่านจะประยุทธ์จะไปไหน
กินไก่
ไม่สนใจเลย
ไปสงสัยไปสวนลุงบีเลยไปกินไก่ย่าง
ใครทำ
เขาย่างไก่ อยู่ก็สวนลุงบี บรรยากาศตอนเย็นจ้ะ ฝนจะตกอีกบ่น้อ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ